เอา
มื้อนี้อำมาลาพี่น้องสิมาอันส่งสการน้ำไอ้พ่นนี่
โอ้ย กล่าวสวัสดีเจ้าค่ะสวัสดีพี่น้องปกป่ายวัสกุสุคนนะเจ้าค่ะมันนี้ก็มาส่งสการพระเจ้านะเจ้าค่ะกับบ้านข้างๆเนี่ยเนาะมาสู่ของพูนกับ
บ้านเดียวกันแล้วพี่น้องต่อกันลงมาจาก
แม่นบ้านเดียวกันนะบ้านต่อกันนะพี่น้อง
บ้านเฮือนอำมาลาลงมานั่นแหละ
เพิ่ นเสียมา3 มื้อนะ เพิ่นเสียมา3 มื้อ
ถ้าญาติเนาะก็เลย
ญาติ
ยังบ่ทันได้เอาลงเป็นมื้อนี้วันเสาร์คือสิเอาลงมื้อนี้แหละกาเกี่ยมแล้ว
มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะเขาเจ้าลงได้มื้อวันเสาร์แม่นบ่
ฝนก็ตกบ่ฝนเลยพี่น้องเปื้อนทางนาคุณ
ฝนก็ตกก็ยังดีเนาะ ก็ยังดีอันแปลว่า
เส้นทาง
ใกล้เวลาเขาเจ้าจะอันลงส่งสการแล้วก็ฝนก็หยุดตกพี่น้อง มองเขาเจ้าถิ่มกับมองเขาเจ้าเผากับพูดอยู่มองป้าซ่ามองพ่อนางอยู่พุ่นแหละพี่น้อง แม่น
<laughs>
บรรยากาศอยู่ข้างในก็จะประมาณเดี๋ยวพี่น้องอาจจะไปถ่ายเข้าไปให้พี่น้องเบิ่งด้วยจ้ะค่ะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะจ๊ะค่ะเนาะ
บ่ทันได้รับอนุญาตจากอันเจ้าของเพิ่นเนาะ
แม่ จ้ะค่ะ อาจสิถ่ายตอนเอาศพลงมาหรือว่าตอนไปวางศพอยู่ป่าซ่าพุ่นละพี่น้อง
ก็เลย ถ้าเบิ่งติดตามเบิ่งตามพี่น้องเพิ่นเลยเนาะ สู่หม่องสู่บ่อน มาส่งสการ ทางเปื้อนพี่น้องฝนตก ตกแต่เช้าจนท้องเที่ยงพี่น้อง
ค่ะสันก่อนนะคะนางค่ะลงมาครัวจ้ะค่ะตอนนี้เข้าเจ้าค่ะในเวลาเที่ยงเข้าเจ้าก็แขกกำลังย่อแขกกันเจ้าค่ะอันนี้คือเจ้าภาพด้วยเจ้าค่ะเป็นเจ้าภาพเจ้าของงานเนาะค่ะเนาะ ลูกลุงนะพี่น้อง ส่วนนางพ่อร้านจะไปใส่ไปไล่สดปั่นยังบ่ตื่นอยู่
เอาสวัสดีทุกภาพนะลูกสบายดี
สบายดีปะลุง
สบายดี
คนด้านข้างหลังยัง ครัวกินเจ้าค่ะ กำลังย่อเข่านะเจ้าค่ะเนาะกำลังย่อข้าว รอย่อข้าวเพลนนะพี่น้อง โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ <laughs> เสียงแม่ครัวเจ้าค่ะ มีแต่คนในบ้านกันเองนะพี่น้องบ้านนาห้อยปังแล้วก็บ้านพึ่งหัวข้ามเนี่ยเจ้าค่ะ ส่วนด้านน้ำพุก็ต้มนะคะต้มแล้วก็นึ่งข้าวเจ้าค่ะ สบายดีแม่ครัวคนสวยเจ้าค่ะ ยาวไปยาวไปยาวไป <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งแขก มาลำเลือกจ้างขนาดใด
ซีโอยังบ่ทันได้
อ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวสิมาแข่งกับลำเรื่อง วันที่เท่าไหร่เนาะได้ซองอยู่ไหน แม่ใหญ่เพิ่นให้ซองมาอยู่ กำลังกินข้าวกันจ้ะค่ะ โอ้ย อันนี้ก็คุณแม่ <laughs> โอ้ย มันอยากปิว มันอยากไป สงสัยมันอยากลงไฮโล เบิ่งบรรยากาศในงานนะจ๊ะค่ะเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะค่ะ ส่วนพญาเลินไปอยู่แจใดบนสิเนี่ย ฝนตกก็ค่อนข้างจะเปื้อนดีแต่ฝนหยุดนะจ๊ะค่ะเนาะ อันนั้นก็จะด้านข้างในบ้านนะจ๊ะค่ะ บ้านเขาเจ้าค่อนข้างจะใหญ่อยู่จ้ะค่ะ นี่แหละบ้านเขาเจ้าพี่น้อง บ้านเขาเจ้าค่อนข้างจะโอเคอยู่จ้ะค่ะ มีฐานะนะจ๊ะค่ะ โดยจ้ะค่ะ ขึ้นไปกินทานลงมาก็ได้ใบ ได้ซองทำบุญพร้อมจ้ะค่ะ เพิ่นจะเฮ็ดบุญนำวันที่ 21 จ้ะค่ะ เพิ่นว่าสิจ้างหมอลำเรื่องนะจ๊ะค่ะ เพิ่นว่าสิจ้างหมอลำเรื่อง แต่ว่าคณะใดนะ อำมาลาก็ยังบ่รู้นะจ๊ะค่ะ วันที่ 11 ค่อยพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งนะจ๊ะค่ะ หลังจากอันสันข้าว กินข้าวแล้ว หลังจากกินข้าวแล้วเนาะ เพิ่นก็สิเคลื่อนย้ายโลงศพลงเนาะจ๊ะค่ะเนาะ ประมาณบ่าย 2 จ้ะค่ะ บ่าย 2 นะจ๊ะค่ะเนาะ จะไปไหนกันเจ้าเอ้ย ก็คือจะไปบวชเจ้าค่ะ ไปบวชนะคะ แม่ชีจะไปบวชที่ศาลาแหละพี่น้อง ศาลาข้างป่าเลยเจ้าค่ะ เพราะว่าวัดนี่ก็จะขึ้นบ้านเดียวกันกับบ้านอำมาลาแหละพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่จะมีศาลา ศาลาพักชั่วคราว เวลาเป็นบุญห่อข้าวห่อหยังก็ซ่าง เขาเจ้าก็จะมีศาลาพักอยู่หมู่บ้านนี่แหละค่ะ แต่บ่ทันได้เป็นวัดดอกพี่น้อง ก็สิมีมาบวชนี่เนาะเจ้าค่ะเนาะ แม่ชีนะเจ้าค่ะ บวชหน้าไฟ แม่ชีแล้วก็เป็นจั่วนะเจ้าค่ะเนาะ เป็นจั่ว นี่แหละค่ะศาลา อยู่ข้างบนก็มีระบ่าวนะพี่น้อง ระบ่าวก็น่าจะมีพ่อเบาแป๊บนะอยู่ข้างล่าง มีพ่อเบาแป๊บนะคะ เป็นศิลวัตร นี่ค่ะ บวชชีแล้วก็บวช จั่ว บวชหน้าไฟนะพี่น้อง อันไม่ชีจักองค์ จั่วจักองค์ เอาขึ้นไปนะแม่ ศีลวัตก็ขึ้นนะแม่ ศีลวัตเจ้าของบ้าน <laughs> ก็พอเบาแป๊บนี่แหละเจ้าค่ะ
อันนี้คนเขาเพิ่นได้แล้วก็มีไว้ให้จั่วแต่เอาคือขึ้นมาโลด ของบวชจั่ว
บวชชีก่อนนะเจ้าค่ะ รับศีลอยู่นะเจ้าค่ะ ก็มีหลานพร้อมด้วยเนาะ มีหลานนางพร้อม มีหลานอำมาลาพร้อม บ่าวแบงค์แล้วก็น้องน้ำฝนอยู่ข้างหน้าพู้นเจ้าค่ะ
หัวหน้าเขาว่าเนี่ย นั่งเอาผ้ามาถอกเลือกประหยัดไว้อยู่
บวชกำลังแล้วเจ้าค่ะ บวชกำลังแล้ว แม่ชีมีจักองค์ก็ แม่ชี 15 องค์นะเจ้าค่ะ เหลือแต่จั่วหรือว่าเณรนั่นเองว่าบ่ฮู้ว่าจักองค์นะเจ้าค่ะ
13 เณร
เณร 13 นะเจ้าค่ะเนาะ ตีไปนะคะ ดวงใครดวงมัน อ่ะ แม่ชีนี่ให้ตัวใดก็ หาซื้อหาน้อย เอาเว้ามา
18
18 นะคะ 18 58 เลขไก่พี่น้อง <laughs> จัดไปเจ้าค่ะ แม่ชีบวชแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้คือบวชแล้ว รับศีลเรียบร้อยนะเจ้าค่ะ แม่ชีให้โชคให้ลาภ จัดไปค่ะ ฮานอยค่ะ 5 โมง 6 โมงนะเจ้าค่ะ เหลือแต่อันจั่วนะคะนะ เหลือแต่เณรนะเจ้าค่ะนะ กำลังบวช กำลังรับศีลอยู่พู้น อยู่กุฏิพุ้นแหละเจ้าค่ะ อยู่ศาลาพุ้นแหละเจ้าค่ะ อีกสักพักหนึ่งก็จะเรียบร้อย ก็สิลงมาแล้วเจ้าค่ะ ลงมาแล้วก็สิไปเคลื่อนย้ายอันศพนะเจ้าค่ะเนาะ
คนในบ้านเสียพี่น้อง พี่น้องในบ้านเสีย คนลงสการมื้อนี้นะ เสียมื้อวันพฤหัส มื้อนี้ก็วันเสาร์ วันศุกร์วันเสาร์ ถ้าญาติพี่น้องเนาะ เขาก็มาครบหน้าครบตากัน ก็เลยเป็นมื้อวันเสาร์ได้เอาลงส่งสการเพิ่น ลงที่ผีป่าช้าน้อย ในบ้านเอง กำลังเคลื่อนหีบเคลื่อนศพขึ้นรถพี่น้อง พี่น้องหลายผู้หลายคน
ไปแล้วยังคงเห็นไว้อยู่
ผู้คนมาแล้ว เราบาดตาย บางไดก็ดีบ่พ้น
ได้เวลาพอดีพี่น้องเอ้ย กำลังเคลื่อนศพ บ่ายโมง พอมันย่านฝนตกพี่น้อง
เปลี่ยนหัวใจให้เลย
ฤดูฟ้าฝน กำลังเคลื่อนศพออกมาพอดีพี่น้อง แต่บ้านเรา ไปป่าช้าน้อยไปแล้วเนาะ
แล้วว่าให้เปิดเพลง มันเปิดแล้วนี่ให้ลาว
ใกล้พี่น้อง ใกล้สิฮอดผีป่าช้าแล้ว ยังอีกประมาณครึ่งหลักละ ผีป่าช้านะก็บ่ไกลปานใดพี่น้อง กลับบ้าน ทางหน้าจะเป็นแม่ขาวจูง ก็มีจั่วนำ นำหน้าพี่น้อง ใกล้ใกล้ ยงพี่น้อง เป็นน้องชายเรา เมื่อก่อนนี่ก็เข้าโรงเรียนนำกันนี่แหละ ผู้หมู่เดียวกันพี่น้อง แล้วก็อ้ายเพิ่นก็เป็นครูอาสาสมัครนะ อ้ายพล เพิ่นผู้เสียชีวิต แต่ก่อนนั้นผู้ข้าก็ได้ไปเป็นนักเรียนนำเพิ่นเด้ เป็นนักเรียนเพิ่นคือกัน กับน้องชายเพิ่นนี่แหละ ยง ผู้เสื้อแดงนี่ นี่พี่น้อง หลายพี่น้อง ขาวก็หลายผู้หลายคน ผู้บวชนำ ญาติพี่น้องเพิ่น นี่ก็ใกล้เข้าทางแว่ผีป่าช้าแล้ว กำลัง เคลื่อนศพออกมา
จอดรถ จอดรถ เข้าบ่ได้เด้อ
จอดหั้นแล้ว ยายชู ยายดำ พี่น้อง พี่น้องบ้านเฮา มีแต่คนบ้านเฮาเลย พี่น้องบ้านเฮา เข้าไปข้างใน
มามื้อเช้ายังห้อยล้มเลย ไปบ่ได้
มันบวมเนาะ บวมน้ำ ให้ขาวหน่อย บวชส่งสการพ่อใหญ่เพิ่น
มีย่ำเลย
แล้วมาอยู่นำหมู่แหละ เมื่อก่อนนี่ก็พ่อผู้ข้ามาอยู่ผู้ที่สอง ที่สามเนาะ เพิ่นก็มาอยู่นำเสี่ยวเพิ่น อยู่นำเสี่ยวสุดตามหมอแสน ร่วมกันอยู่นี่แหละเนาะ นี่ล่ะ กองฟืน กองฟืนกองฟอนเพิ่นพี่น้อง อันนี้คือกองฟอนกองฟืนเพิ่น ของ เครื่องของพี่น้อง เครื่องของหาอยู่หากิน ของใช้ของสอย มีเบิดคู่อันคู่แนวพี่น้อง ลูกหลานเพิ่นเอามาส่งเป็นครั้งสุดท้าย
เงินน่ะถอดออกเด้อแต่บ้าง
ตั้งหัวพระเมรุพี่น้อง ประเพณีบ้านเฮานะจูดคือจูดเบิด จูดทั้งหีบทั้งศพ จูดเบิดกวนกูแนวเลยพี่น้อง เป็นการสั่งลาสุดท้าย พี่น้องมาส่ง เป็นการสั่งลาสุดท้าย
โอ้คือเงียง มันไม่ได้เงียงบ่ ยังไม่คุณถึงจะได้ เว้าได้จูด
อันนี้คือพี่ภาษาน้อยพี่น้อง พี่ภาษาบ้านนอกคำสุขคำตูนอันเดียวกันพี่น้อง คนก็หลายเลย ยังบ่เบิดอยู่ยังลังมาทยอยมาเรื่อยๆ จั่วบวช จูงศพพี่น้อง เป็นบวชเณรหลายหลายองค์ แม่นเบิดทั้งในก็ได้ เป็นลูกเป็นหลานเพิ่น
เอาแล้วกัน
อยู่บ้านพี่ผู้ขาก็มีจั่วบวชนาไพคือกันเด้อพี่น้องเด้อ หลายองค์คือกัน บ้านผู้ขาเองก็เอิ้นว่า บวชจูงศพ ลูกหลานเพิ่นเด้ น้องชายเพิ่น อันนั้นคือ หมู่เดียวกันกับผู้ขาแหละ ชื่อยงน้องชาย ผู้เสียชีวิตแหละ แต่ก่อนนี้ก็เป็นทหารนำกัน ก็ ต่างคนต่างไปของมื้อนี่พี่น้อง เพิ่นก็ไปได้เมียพูนคนทางเทิงพุ่นละ ทางบ้านคามน้อยคามเฒ่า
คนลูกเขา ปลาพงปลาผ้าพี่น้องของบ้าน
<coughs> หยาดน้ำให้ ผู้ตายเลยพี่น้องบัดนี้ ญาติพี่น้องมาหยาดน้ำให้ผู้ตายสุดท้าย เสร็จตรงนี้ก็ เข้าพิธี สุมเพลิงเลย
เปตานามัตถยาเอวังติสันติ
ฟัง
โสยติธัมโมจาอายังนิทัสสิโตเปตนาปุสัจจกตาอุลาลาปาลัญจะ
เพิ่นหน่อยติอย่าลุกไปก่อนติ
นุปตินังตุเมหิปุญญังปะสุตังอานัปปกันติ
แม่ขาวอย่าเพิ่งวางเด้อให้ครูบาเพิ่นวางก่อน ไป บอกเพิ่นบอกพระเจ้าแน่เงินไหนเขาถอดออกงานวางแต่ ฟางกับมันนาทูบนาน
เงินในป้างก็พอคนจะไปซื้อเลขพี่น้อง ฟังเด้อ <laughs> ฮ้อนแดด ย้ายที่ก่อนเงินในป้างก็พอคนจะไปซื้อเลขพี่น้อง
แม่ขาวอย่าเพิ่วางเด้อให้ครูบาเพิ่นวางก่อน ไป บอกเพิ่นบอกพระเจ้าแน่เงินไหนเขาถอดออกงานวางแต่ ฟางกับมันนาทูบนาน
ฟังเด้อ <laughs> ฮ้อนแดด ย้ายที่ก่อน
ตรงหมัน
ทงหมาน
ใช่ ให้เก็บใช่ก็มีแต่เงือกหัวอยู่เต็มเลย
ทงหมานพี่น้อง
เอาว่าตัวนี้เงือกหัวเก็บใจ ถามว่าเราว่าตรงหมันบ่เออเลย เอาออกเด้อหูเด้อ
เอาเด้อนะ
โหโหโหเออ
เพิ่นก็ป่วยบ่เฮิงนะพี่น้อง 2-3 วันป่วยไปป่วยมาแหละ บ่ได้ให้ลูกให้หลานยากกำจักเทื่อหรอกพี่น้อง บ่ได้ถึงขั้นจมฉี่จมเหนี่ยว
ถ้าไม่ชี้ได้แล้วบ่
เพิ่งออกมาจากงานศพเขาเจ้าเจ้าค่ะพี่น้อง ก็สิไปต่อนะเจ้าค่ะ <laughs> เป็นยังไงพี่น้องผลงานของพ่อใหญ่เลินถิ่มโทรศัพท์ไว้ให้นะเจ้าค่ะ ถิ่มมือถิ่มกล้องไว้ให้ถ่ายนะเจ้าค่ะนะเป็นไงเป็นตาผ่านบ่เจ้าค่ะนะ อนาคตบ่แน่นะคะ อาจเป็นยูทูบเบอร์คนเฒ่าคนแก่ก็ได้นะเจ้าค่ะ จะปั้นทีละคนทีละคนเจ้าค่ะ จนนางจมหมดเลยเจ้าค่ะ
ก็เดี๋ยวปล่อยให้พวกผีพวกนี้ตายจะก่อน เพราะว่าพวกผี
ไม่แค่ก็ให้พวกนางตายซะก็หนูจะปั้นอันรุ่นใหม่ขึ้นมา อันนี้ คนเก่าบ่ทันได้ตายซ้ำ ใช่ปั้นผู้นั้นใช่ปั้นผู้นี้ให้อยู่กับนางไปซะก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ย เนาะเจ้าค่ะ
จะได้เบื่อผีแล้วค่ะเบื่อผีแล้ว
ให้เบื่อผีซะก่อน ตอนนี้ก็ยินนั่งอยู่รถนางพระราชเจ้าค่ะว่านัดกันว่าสิไปพูดบุญ
ว่าอันเยืองอีผู้แต่งหน้านี่
แข่งเรือบุญเลยเจ้าค่ะ
หน้าพอ
แต่งหน้าอยู่ปะ
บ่หน้าพอคอไม่ต้องนะมึงบ่อยากรอ
นะจ๊ะมาถึงนี่สิลำลาพาจากกันนะจ๊ะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณไอเอ๋ยบุสกุลสกลไปแล้วโดย
หน้าพอคอไม่ต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า